โดเรมี โดเรมี ซอลลา หนูขอเวลา สักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี พอจบเพลงนี้อย่าลุกหนีก็แล้วกัน อายุสิบห้าแต่ลองเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟฉายสูดูเหมือนคืนเดือนแรม อาลาอาแลม อยู่บนฟอเต้นลำ เกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด้างกระดำอย่างไม่สิ้นเม็ดทราย มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้าคอย ทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่ง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที แตงโมลูกโตบักใหญ่ เนื้อในกับกลวงโบเบ ข้างนอกสุดสวยโมเม ก็ X-Ray ให้เห็นความจริง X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 -Ray เข้าไปข้างใน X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 -Ray เข้าไปข้างใน